ตั้งยังเสียงแนบหัดภูมหาเถรรัตัญญูโคนครขอนแก่นคำมาลำกวงวัฒนา บารมีเจิดจ้าสิขาทองในของสมเสียดอบลมสมาธิดำริญาณปัญญากวนมวลกุศลปรากฏพอขอวันหลังประจักษ์อยู่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระธรรมวิสุทธาจารย์แก่งแสงแก้วหน่วยสามจารึกอาดัดลวงลำกันใหญ่แสสาโนเสียบูชาเจียนแต่งปะปันกระสัมปัญญาสติใดยกมาไล่ทุกเทียนน้อมตามมักสอนเป็นก่อนการ จังว่าในบัดนี้ประดิษฐ์วัดของสารปฐมกันเบื้องต้นกุศลสร้างองค์พญา แสงโสรีแยงสองฟ้าเขตบ้านทาสองคอนนา